ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้จะมาตักปลาแดงปลาสอดน้องนางฟ้านะคะ ให้ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่รับเลี้ยงน้องนะคะ น้องปลาแดงปลาสอดนางฟ้าค่ะ ว้าย เอาไม่อยากไปเหรอลูก นี่ค่ะ ว้าย น้องรอดแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็น้องเรนโบว์1ค่ะ น้องปลาแดงนางฟ้าค่ะ สัก2ตัวก็พอค่ะ น้องเรนโบว์1ค่ะ กับน้องเรนโบว์4ค่ะ กึม ไปอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ น้องปลาแดงนางฟ้า เรนโบว์1กับเรนโบว์4ค่ะ